ป๋องพิมพ์แขเหตุผลที่รับสะใภ้ตอนเป็นสะใภ้เข้ามายุ่งเรื่องสมบัติป๋องพิมพ์แขเหตุผลหลักที่รับสะใภ้เข้าบ้านล่าสุดแม่ก้อยทาริกาคุณแม่ของเอิญนิธิพัฒน์ผู้จัดละครและแม่ป๋องพิมพ์แขคุณแม่ของดีเจแมนเผยความสนิทกว่า 45 ปีแม่ป๋องเห็นแม่ก้อยเป็นนางเอกหนังของอดีตพี่เขยเขาสวยมากๆด้านแม่ก้อยสนิทกับแม่อีทศินีนาถคุณแม่ของแม่ป๋องมากๆเลยสนิทมาถึงบุตรด้วยนั่นก็คือแม่ป๋องแม่ป๋องยอมรับยกให้เขาเป็นผู้นำพูดถึงเรื่องสะใภ้ด้านแม่ป๋องก็ถือหลักเดียวกันบุตรรักเรารักด้วยตรรกะเดียวกันเลยตอนแมนวงเล็บดีเจแมนจีบใบเตยเขามาบอกเราก็ไม่รู้จักตอนนั้นเราไม่ได้ฟังเพลงเมื่อบุตรบอกจะรักคนนี้เราก็เลือกตามเขาเทใจไปบุตรรักบุตรคนนั้นด้วยใบเตยเขาตรงกันข้ามกับลุคนุ่งสั้นวันแรกที่แม่ พาใบเตยมาเจอเขาก็แต่งตัวเรียบร้อยนางดูเปรี้ยวแต่เรียบร้อยทำงานเก่งยังบอกแมนโชคดีได้ภรรยาเก่งก่อนทางรายการจะวิดีโอคอลไปหาใบเตยพูดถึงแม่สามีบางว่าคุณแม่ขยันทำงานทันสมัยเข้าใจทุกอย่างน่ารักมากๆเหมือนไม่ต่างจากใบเตยเลยเป็น working woman ทำงานตั้งแต่เล็กไม่ต้องปรับอะไรกับคุณแม่เยอะคุณแม่น่ารักมากๆคุณแม่รักบุตรมากรักพี่แมนมากตอนนี้ก็รักหลานมากๆด้วยคุณแม่ดูแลตัวเองได้ดีคล่องแคล่วดีใจมากที่บ้านปู่ย่าตายายแข็งแรงกันหมดทุกคนหมดห่วงแค่รักษาสุขภาพให้ยืนยาวอยู่กับหลานเป็นนานๆย้อนอดีตการเป็นสะใภ้บ้างแม่ป๋องยอมรับตอนตัวเองเป็นสะใภ้มีมายุ่งเรื่องสมบัติมาขอเอาของคืนร้ายมาก็ร้ายกลับก็สู้ไม่ปรึกษาแม่อีทกลัวแม่ทุกข์ใจจะปรึกษาเพื่อนๆพี่ๆพวกแม่ก้อยเขาทำกับเราเราก็ทำกับเขาไว้เยอะพูดถึงหลานย่าแม่ป๋องหลงหลานสาวเวทมนต์ทำให้รู้สึกว่าเราเป็นอะไรไม่ได้ต้องแข็งแรงจนหลานโตแฮปปี้มากๆถามว่ามีขัดแย้งในการเลี้ยงระหว่างยุคเก่ากับยุคใหม่ไหมแม่ก้อยก็ยอมรับว่าเวลาหลานร้องมีพุ่งจะไปแต่เอิญเขาบอกว่าไม่ต้องอุ้มเราต้องฟังเขาคนมีบุตรมีหลานปัจจุบันต้องนึกตลอดว่าบุตรเขาหลานเราเขาเลี้ยงแบบใหม่ฟังหมอเราจะคิดว่าเลี้ยงแบบเราเป็นไปไม่ได้บุตรเขาบอกให้เราเป็นคน support ไม่ใช่ว่าคน spoil